ทำไม Xiaomi ถึงมีสินค้าขายเยอะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปไขข้อสงสัยนี้กันค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าในปัจจุบันสินค้าจากแบรนด์ Xiaomi ได้เข้ามาตีตลาดไทยได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว และของใช้คุณภาพอื่นๆ อีกมากมาย ทุกท่านเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไม Xiaomi ถึงผลิตสินค้าได้มากมายและครอบคลุมได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่บริษัท Xiaomi นั้นเปิดตัวขึ้นมาได้เพียงแค่ 10 ปีเท่านั้นเอง วันนี้เราจะพาไปเผยความลับของแบรนด์ Xiaomi กันค่ะ แม้ว่า Xiaomi จะเป็นบริษัทไอทีชั้นนำของประเทศจีน แต่การที่จะผลิตสินค้าให้ครอบคลุมและตอบโจทย์ในทุกๆด้านของชีวิตประจำวันทั้งหมดด้วยตัวเอง ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ดังนั้น Xiaomi จึงเลือกที่จะเข้าไปเป็น partner ทางธุรกิจ แล้วร่วมลงทุนกับบริษัทที่ผลิตสินค้าเหล่านี้ตั้งแต่ยังเป็นสตาร์ทอัพ จากนั้นก็ร่วมพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์นั้นๆ เพื่อสร้างสินค้าในระบบนิเวศของ Xiaomi หรือ Xiaomi Ecosystem นั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าสินค้าตัวไหนก็สามารถเข้ามาเป็นสินค้าในระบบนิเวศของ Xiaomi ได้นะคะ เพราะว่าสินค้าที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของ Xiaomi นั้น จะต้องผ่านมาตรฐานของ Xiaomi โมเดล ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปลักษณ์ ดีไซน์ และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ จะต้องได้มาตรฐานตามที่ Xiaomi ได้กำหนดไว้ นอกจากนี้ Xiaomi ยังเข้ามาเป็นผู้ดูแลในเรื่องของบริการหลังการขาย การรับประกันสินค้าอีกมากมาย และนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ Xiaomi มีสินค้าเยอะตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือบิน แม้จะเปิดตัวได้ไม่นานนั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข้อสงสัยที่หลายๆ คนยังคงคาใจกันอยู่ นั่นก็คือสินค้าจาก Xiaomi แต่ไม่มีตรา Xiaomi บนผลิตภัณฑ์นั้นเป็นของปลอมหรือเปล่าสำหรับสินค้าที่ไม่มีการปั๊มแบรนด์ Xiaomi ลงไปบนตัวผลิตภัณฑ์ แต่ว่าสินค้าเหล่านี้ไม่ใช่สินค้าของปลอมแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่อยู่ใน Xiaomi อยู่ผิน ซึ่งเป็นเว็บที่รวบรวมเอาสินค้าที่ผ่านการการันตีคุณภาพจากแบรนด์ Xiaomi มาแล้ว หรือที่เรียกกันว่า Xiaomi Ecological Chain นั่นเอง ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และมีการเคลมการรับประกันให้อย่างดีเช่นกันค่ะ หากคุณชอบพอดแคสต์ที่เราเล่าให้ฟังในวันนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาข้อมูลเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกบ่อยๆนะคะ ครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังพอดแคสต์ใหม่ๆก่อนใครแบบไม่พลาดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ